าศนี้ให้ครูที
ครับ อีกสามวันทางโรงเรียนของเราจะไปทำบุญที่วัดเนื่องในโอกาสวันพระที่เราทำเป็นประจำ ขอให้นักเรียนนำผลไม้จากที่บ้านมารวมกันแต่เช้าจะได้นำไปถวายพระ หรือคุณแม่ใครจะทำอาหารมาสมทบกับทางโรงเรียนก็ได้ แต่ขอให้มาแต่เช้ากว่าทุกวันนะจ๊ะ นะครับ ใช้ได้ไหมครับครู
เก่งมาก
เออ ครูครับจริงๆทางโรงเรียนของเราเนี่ยน่าจัดแบบเสียงตามสายนะครับแบบพูดไปด้วยมีเพลงไปด้วยครับเหมือนดีเจครับครูผมเห็นโรงเรียนอื่นเขาทำกันอ่ะ
ครูก็อยากจัดรายการแบบนั้นเหมือนกันนะ แต่ไม่มีคนช่วยอ่ะ มาช่วยครูไหมล่ะ
สวัสดีครับผมดีเจพิเชษครับวันนี้ผมมีเพลงเพราะๆแล้วเนื้อหาดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ ไปฟังเพลงกันก่อนเลยครับ
อ่ะอ่านนี่ดีกว่าไหม
ได้ครับครู
ไหนทำอะไรอยู่จ๊ะ อือหือโอ้โห นี่เรา
ก็จบไปแล้วนะครับเพลงหนึ่งอ้าวตอนนี้เรามาฟังเรื่องดีๆจากคุณครูสุรีพรกันครับ เรื่อง ความหวังของครู ครูทุกคนก็ล้วนแล้วอยากจะเห็นลูกศิษย์เป็นคนดี ตั้งใจเรียนหนังสืออย่างเต็มที่ ใช้เวลาหลังเลิกเรียนให้เป็นประโยชน์ และอย่าเข้าใกล้สิ่งไม่ดีทั้งหลาย เลือกคบมิตรที่ดีเพื่อนที่ดีที่จะพาเราไปทางที่ดี
เฮ้ยลายมืออะไรเนี่ย ถามดิหนึ่งไร่เท่ากี่ตารางวา
โอ้ข้อไหนข้อไหนข้อไหนต่อ
หนึ่งต่อเออคนหนึ่ง
ตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้
สำหรับหลายๆคนอะไรที่ผิดพลาดไปแล้ว ก็เปลี่ยนแปลงและแก้ไขมันได้ เพราะครูเชื่อว่าทุกคนต้องการโอกาสที่ดีที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง บล.ด้วยความปรารถนาดีจากคุณครูและรายการของเรา ข่าวดีครับใครที่ชอบแอบสูบบุหรี่ข้างในห้องน้ำรับรองไม่พ้นสายตาคุณครูแน่
จ่อย อย่าลืมทำให้ได้นะ เพราะนั่นน่ะคือความหวังของครูทุกคน อ้อ แล้วพรุ่งนี้อย่าลืมให้แม่มาโรงเรียนด้วยล่ะ
จับเด็กส่งยาได้สองคน เฮ้ย นี่มันไอเชี่ยวกับไอออสนี่หว่า เกือบไปแล้วเรา
ต้อง ต้อง ฉันสอบติดบัญชีแล้วนะ มีชื่อเธอด้วย ดีใจไหม เออ เออฉัน ฉันขอตัวก่อนละกัน จะรีบเอาข่าวไปบอกแม่ แม่ต้องดีใจแน่ๆเลย ไปแล้วจ้ะ
อ่ะกินซะลูกจะได้แข็งแรง นี่ของแม่
ใจมาก ลุง
ชอบไหมล่ะ
อ้าว
สวัสดี
สวัสดีสวัสดี
ยายสวัสดี
สวัสดีลูก
แม่ สวัสดีครับ
อ่ะจอย <laughs> ลุงเซ็นให้ละ
แม่ ครูเชิญแม่ไปโรงเรียนด้วย
ไปทำอะไรงามหน้ามาอีกอะทำไมฉันต้องไปโรงเรียนกับแกด้วยฮะฉันนึกว่าแกจะเป็นคนดีขึ้นมาบ้างแล้วนะ
แต่แม่
เลี้ยงแกมาสองคนอ่ะมีแต่สร้างปัญหาทั้งนั้นอ่ะฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นโน่นให้ยายแกไปเลยยายเขาจะได้รู้ว่าไอ้หลานที่เขาเลี้ยงมากับมือน่ะมันแสบขนาดไหนสอนอะไรไม่เคยจำ
ใจ ใจ
เนี่ยดูมันเพราะว่าก็สะบัดตูด
ระวังลูก
ดูดู
ระวัง
ทั้งพี่ทั้งน้อง
นี่ แกเคยสอนมันด้วยเหรอ
ฉันว่านะพรุ่งนี้แกควรจะไปที่โรงเรียนนะอย่างน้อยก็เพื่อไอ้จ่อยมัน นี่ แกอย่าไปฝังใจกับความผิดพลาดของเด็กมันหน่อยเลย เด็กมันก็ยังเป็นเด็กอยู่วันยังค่ำอ่ะ แกจะไม่ให้ลูกแกแก้ตัวใหม่เลยเหรอ ถ้าแกคิดว่าลูกแกผิดจริงอ่ะ แกจะไม่ให้โอกาสลูกแกเลยเหรอฮะ
นี่ ลูกของแกนะ แกคิดว่าแกจะตัดขาดลูกแกได้เหรอ
ไอ้จ่อยอ่ะ มันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆนะ
แค่กราบแม่แค่นี้นะทำไมต้องร้องไห้ด้วยวะ
โอ้ยใครร้องไห้ก่อนโดนเตะแล้วกัน
อืมระดับเนี้ยนะนายไม่ได้เตะเราอยู่แล้ว
เดี๋ยวจะคอยดู
เฮ้ยแล้วแม่แกยังไม่มาอีกเหรอวะ
แม่ไม่มา ยายมาแทนไง
นี่ก็ไม่ซึ้งสิวะ
อืม ถึงแม่ข้ามานะข้าก็ไม่ซึ้งหรอก
มารดา เปรียบเหมือนพระอรหันต์ภายในบ้าน ผู้ที่ให้ชีวิต ให้กายเนื้อ ให้จิตใจกับเรา วันนี้ลูกๆทุกคน จะพร้อมใจกันกราบพระอรหันต์ในบ้าน พร้อมกันสามครั้ง เพื่อเป็นการขอขมา ที่เราได้ทำให้แม่ต้องเจ็บปวด ตั้งแต่วันแรกที่เราเกิดออกมา แม่ ต้องเสียน้ำตา กับเรื่อง ที่เราประพฤติไม่ดี หลายครั้งต่อหลายครั้ง และแม่ก็ต้องเสียน้ำตา พร้อมกับความปิติยินดี ที่ลูก ได้กระทำตนเป็นคนดี นอกจากจะเป็นการขอขมาแม่แล้ว ลูกๆทุกคน จะได้ขอพรอันเป็นมงคลแก่ชีวิตของเรา กับแม่ ผู้เป็นพระอรหันต์ในบ้าน ลูกๆกราบ